มาคารวะศพของท่านอาจารย์ชูฤทธิ์ ฤทธิ์สยองนะครับ ที่บ้านของท่านตอนนี้เนื่องจากว่าพวกเราท่านเป็นสมาชิกของชมรมปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพอำเภอเขาวงนะครับ พวกเรา ในฐานะตัวแทนของสมาชิกนะครับ ตอนนี้ก็มีประมาณ100 กว่าคนนะครับ เป็นสมาชิกของชมรมปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพอำเภอเขาวง ได้นำทีมมาคารวะ ศพท่านอาจารย์ชูฤทธิ์